สวัสดีครับ วันนี้เรามาเรียนรู้วิธีการเตรียมน้ำสำหรับฟอกนะครับ เตรียมน้ำสำหรับฟอกและก็ตัดแต่งเนื้อเยื่อวางในอาหารนะครับ เริ่มแรกเราก็เตรียมน้ำสะอาดนะครับ น้ำดื่มหรือน้ำประปาก็ได้จำนวน 1 ลิตรนะครับ น้ำ 1 ลิตร เติมไฮเตอร์ซักผ้าขาว 0.5 ml นะครับ แล้วก็คนให้มันเข้ากัน ให้ไฮเตอร์มันฆ่าเชื้อในน้ำนะครับ แล้วก็แบ่งน้ำออกเป็น 4 ขวดนะครับ ขวดละ 100 ml 3 ขวดนะครับ จะใช้ขวด 4 ออนหรือขวด 8 ออนก็ได้นะครับ 100 ml 3 ขวด และขวดที่ 4 เราจะใส่แค่ 90 ml นะครับ ขวดนี้ 90 ml เพื่อเราจะเติมไฮเตอร์ 10% นะครับ คือ 10 ml เติมไฮเตอร์ซักผ้าขาวเข้าไป 10 ml นะครับ แล้วก็เติมน้ำยา ล้างจานสัก 2-3 หยดนะครับ แล้วก็ตั้งไว้ให้น้ำมันเซ็ตตัวประมาณ 20-30 นาทีนะครับ เมื่อถึงเวลา 20 นาทีนะครับ เราก็มาทำการ ฟอกนะครับ ขวดนี้ ที่เราเติมไฮเตอร์ 10 ml นะครับ เนื้อเยื่อที่เราจะฟอกเราก็ตัดแต่งล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ ใช้แปรงสีควันเก่าๆขัดถู คราบต่างๆออกก่อนนะครับ แล้วก็ ตัดชิ้นพอประมาณไม่ยาวหรือใหญ่เกินไปนะครับ ใส่เข้าไปในน้ำที่สำหรับฟอก ทำการเขย่านะครับ เขย่า ใน นี้เราจะฟอก 15 นาทีนะครับ 15 นาทีก็คือเขย่าอย่างนี้ 15 นาทีนะครับ ถ้าท่านมีตัวช่วยอุปกรณ์ช่วยเช่นเครื่องเขย่าเครื่องกวนสารก็สามารถใช้ได้นะครับ นะครับเขย่าแบบนี้เมื่อครบ 15 นาทีนะครับ เราก็ เปลี่ยนจากฟอกมาเป็นล้างนะครับ ล้างคือ 3 ขวดที่เราเตรียมไว้นะครับ น้ำสำหรับล้าง นะครับ นี่น้ำสำหรับล้าง ล้าง 3 ครั้งนะครับ ครั้งละ 5 นาทีนะครับ นะครับครีมจับ ก่อนจะจับเนื้อเยื่อนะครับ จุ่มแอลกอฮอล์เผาไฟก่อนนะครับ แล้วก็จับเนื้อเยื่อนะครับ นะครับนี่สำหรับล้างนะครับ ล้าง5นาทีนะครับ3ครั้ง <coughs> การล้างก็ทำแบบ เขย่า ฟอกนะครับ เขย่านะครับ เขย่าให้ชิ้นมันหมุนนะครับเพื่อล้าง สิ่งต่างๆให้มันออกไปจากชิ้นเนื้อเยื่อนะครับ เมื่อครบ5นาทีนะครับเราก็เปลี่ยนเป็นขวดที่2อย่าลืมนะครับ ครีมจับนะครับจุ่มแอลกอฮอล์เผาไฟก่อน จับเนื้อเยื่อนะครับ นะครับ เราจะล้างขวดที่2นะครับ ขวดที่2ล้าง5นาทีเหมือนเดิมครับ ล้างแบบนี้ครับ เมื่อครบ5นาทีเราก็มาล้างขวดที่3ต่อครับ ครีมจับนะครับอย่าลืมจุ่มแอลกอฮอล์ เผาไฟก่อนครับ ก่อนจะจับเนื้อเยื่อทุกครั้งนะครับ โอเคครับ นะครับในล้างน้ำที่3 5นาทีนะครับ นะครับเมื่อครบ5นาทีนะครับเราก็มาตัดแต่ง ชิ้นเนื้อเยื่อกันนะครับ ครีมจับนะครับ จุ่มแอลกอฮอล์เผาไฟก่อนนะครับ พื้น ที่เราจะตัดเนื้อเยื่อนะครับเราฉีดแอลกอฮอล์ก่อน ในที่นี้ผมใช้ถุงพลาสติกนะครับถุงพลาสติกร้อนนะครับ ตัดแล้วก็มาตั้งในตู้เรานะครับ ประหยัดด้วยครับ แล้วก็ฉีดแอลกอฮอล์ลงไปนะครับ แล้วก็จับ เนื้อเยื่อนะครับมาตัดแต่ง มีดครับมีดผ่าตัดจุ่มแอลกอฮอล์ก่อนนะครับ เผาไฟนะครับ แล้วก็ตัดแต่งส่วนที่มันดำๆที่มันช้ำนะครับ ช้ำจากการฟอก แล้วก็ตัดนะครับ ส่วนดำๆตัดแต่งออกให้หมด การตัดไม่ต้องไว้ชิ้นโตชิ้นใหญ่นะครับ ไว้ชิ้นเล็กๆ ที่พืชนะครับที่ข้อตามันจะมีเนื้อเยื่อจะเจริญอยู่นะครับ ครับ นี่ก็ตัดแต่งเรียบร้อยนะครับ นี่อาหารนะครับอาหาร ที่เตรียมไว้คืออาหาร ใส่ BA นะครับอาหารใส่ BA 2 ml สำหรับให้พืช เนื้อเยื่อแตกหน่อนะครับ การใส่ BA นะครับเราต้องดูพืชว่าถ้าเราต้องการให้พืชแตกเยอะเราก็ใส่ BA เยอะนะครับ คำว่าเยอะคือไม่เกิน 5 ml นะครับ แต่ต้องดูด้วยว่าพืชไหนเหมาะกับ ml BA กี่ ml นะครับ ในที่นี้เป็นพืชตระกูลเลื้อยพืชเฮินไหลมาใส่แค่2 BA นะครับคือ 2 ml นั่นเอง วิธีการปักก็ เอาส่วนโคนนะครับ ปักลงไปนะครับ ห้ามเอาส่วนยอดส่วนปลายนะครับปัก นะครับก็เนี่ยนะครับเสร็จสิ้น วิธี การปัก นะครับ วันนี้นะครับ วันนี้เราสอน การเตรียมน้ำ การฟอก การล้างสามน้ำนะครับแล้วก็วิธีการตัดแต่งเนื้อเยื่อ แล้วก็วางอาหารนะครับ คือเสร็จสิ้นขั้นตอนนะครับ วิธีการปักก็ปักลงไป ไม่ต้องลึกเยอะนะครับปักให้มันแบบไม่ล้มก็พอแล้วนะครับ แค่นี้นะครับ ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ